อะไรนะ ก็ดูแล้วเรื่องการประกอบก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยดี นะมีสายเสยเดินก็ง่ายๆ
มี
คุณภาพเสียงพอได้ไหม พอได้นะ ที่กลัวมากก็คือการใช้ผ้าห่มนะฮะไปหุ้มทั้งหมดตรงนี้ปัญหาการที่จะทำให้ฐานประสาทนั้นเกิดร่อนตัวของกันนั้นไม่มีแล้วก็เกิดความ
ถ้าถามผมว่าซ้ายขวา ผมบอกได้คำเดียวว่า
ก็
ยังวิ่งเลยอ่ะ
ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีนะที่เราเอามาใช้สำหรับ การใช้งานนะครับ
มีกลาง
เอาไปใช้กับอะไรครับ
กลาง ถ้าถามผมว่าไหนซ้ายขวา
เอาไปใช้กับอะไรครับพวกนี้ ไปอยู่ที่บ้านนะลำโพงมีแล้วยัง มีแล้วนะ จัดลำโพงก็อย่าให้วัดสูงนะประมาณสัก5 นิ้ว นะอย่างถ้าใหญ่ก็อย่าให้เกินสัก8 นิ้วนะครับนะวัดให้มันพอดีพอดีก็จะทำให้คุณภาพเสียงที่ออกมานั้นอยู่ในระดับที่ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับนะโอเคยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยโอเคโอเคครับ